แล้วฉันจะช่วยอะไรจะช่วยยังไงได้เธอ เพราะเขาไม่ว่างมาเจอเธอเลยต้องโทรมาหา เธอบอกว่าฉันจำเป็นเมื่อเขาไม่ว่างมาสบตา เธอจะหวังเพียงคนอย่างฉัน ช่วยเธอยังไง อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันอย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขา อยากเจอเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันไม่ได้มีการคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดเบอร์
อยากฉี่อยากฉี่ได้ไหม
เห็นฉันว่ามีแค่ตัวตน ไม่มีคนข้างกาย
หรือฟังกูเป็นตัวอะไรเนี่ยกูงงละ
เห็นฉัน
เออเห็นกูเป็นตัวอะไร
ที่มีเธอแค่เหงา
รู้สึกเหมือนเป็นบ้านนา
ฟังเธอพูดความในใจ ความคิดที่เธอมีต่อเขา เธอจะหวังให้คนอย่างฉัน อยู่ฟังเธอนะ อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร ว่าเธอมีเขาอยากจะรักเขาให้ดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้ต้องการคลายความเหงาไป No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร
นี่ค่ะ ตอนนี้ช่วยแอเรียลร้องได้ไหมคะ ช่วยแอเรียลร้องดังๆนะคะ
อย่าเอาความ อย่ามาบอก อยากเจอกับเขา บอกเธอรักเขายังดีกว่าไหม
ความเหงามาลงที่ฉัน แต่ฉันได้คลายความเหงาไป
Thank you ค่ะวันนี้แอเรียลดีใจมากๆ
จริง
happy นะคะ happy ไหมคะ
อยากจะพูดถึงเรื่องหนึ่งในความแปลกประหลาดของ
ๆนั่นไง
ประชาชนที่นี่นะ
ที่นี่ที่รู้ซิซิ ว่า
เล่นผมไปด้วย แก้เขิน
ก็บอกมาเหอะว่าที่จริงอยากผมยาว
ชอบ
ใช่ไหม
พี่ไม่ใช่รูท
<laughs>
ผมพี่สั้นพี่ happy ละนะไม่ใช่เออคือ
เออ
ว้ายเหล้าหก
เออ
ไหนของแก้วกูไปไหนแล้วเอามาสิ
หายหาย
อ่านะคะคุณแต่ลืมไปเป็นเงือกนะก็ตัวเราแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูไม่ลอยไม่ก็คือเออที่นี่เป็นโลกอย่างหนึ่งนะฮะ
อ่า
คุณลูกค้าจะ happy เวลาที่พี่ฟิวจะลัน อะไรที่ต่ำต่ำจะโอ้
เออ
มาเลยค่ะ happy
เออ มาเต็ม
เออด่ากูตลอดตลอดตลอด ตลอดตลอดกูตกเป็นจำเลยสังคม เอาโอเคไม่เป็นไรวันนี้ happy แล้วก็ดีใจก็อยากให้สุขสงกรานต์วันนี้
อ่าฮะครับผม
วันสุดท้ายที่รูกับสงกรานต์แล้วพรุ่งนี้ก็ฉีดน้ำใครฉีดกูด่านะพรุ่งนี้วันนี้จะเล่นน้ำใช่ค่ะเลี้ยวกูชื่อแอเรียล
เดี๋ยวเจอพี่พีข้างนอกอีก ฮะ
อ่ะกูเหรอนึกว่านิวเมื่อกี้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวแอเรียลไปเล่นน้ำข้างนอกก่อนนะก็ไงก็วันนี้ขอบคุณมากผิดพลาดประการใดขอไปสวัสดีจ้าเพื่อน
นางแบบ
นางแบบนายแบบเพื่อนจะเป็นผู้ชาย
เออ เป็นนายแบบฮะ
หล่อนเป็นผู้หญิงฉันรู้
โอ้
ฉันดูออกฉันมองตาหล่อนฉันก็เห็นแล้วล่ะคุณคนไหนฉันเห็นเงาหล่อนมันกังวานมาก
จริงๆฉันเป็นผู้หญิงอยากฉัน
อุ้ย วิกหลุด
เธอจะลองกับฉันไหมอ่ะ
สะบัดวิกหลุดเลยนะก็จริงๆวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาที่รูทสิบหก
เดี๋ยวก่อนคนนี้จิกหน้าจิกมาก <laughs> นายแบบคนนี้
ฟุกเจ๊พูดอยู่
จิกกิฟโอ้ยขอโทษ
ฟุกไม่ได้นะลูกไม่ได้นะลูก
เดี๋ยวจะกลายเป็นอีผีไปอีกคน
มาหน้ามาหน้าสังคมเราต้องเป๊ะนะ
โอเคครับโอเคครับผม
ในพี่พูดบ่อยพี่ไม่ happy แล้วนะ
ได้ครับพี่
เป็นดีปะ ขอบคุณคุณเล็กภัทรวดีนะสำหรับ lesson ดีๆแบบนี้ อ่ะก็จริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาที่รูสิบหก
ครับผม
ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยว่าจะหยาบคายเป็นสไตล์ของดิฉันเองนะฮะไม่ว่าใครรับไม่ได้ก็เรื่องของมึงนะฮะเพราะว่า ช่วยไม่ได้รับไม่ได้เดินออกไปอยากด่ากูด่าต่อหน้า นะฮะเราจะได้รู้ว่าใครด่ากูไม่ตบมึงหรอกแต่กูแค่ด่ากลับนะฮะนั่นเองเพราะว่า ยินดีรับทุกคำคอมเมนต์นะคะสาวไป ไหมไม่เรื่องของกูนะของตัวเองนะโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะขอให้สุขสันต์สงกรานต์โชคดีทุกคนขับรถกลับบ้านได้ดีค่ะแต่อย่าเพิ่งกลับ รอวงต่อไปก่อน ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ